เขาบอกเดี๋ยวเขาให้ตีเป็นระดับด้วยถ้าเอาตามในนี้นะเขาให้ตีระดับว่าคิดถึงฮิปโประดับไหนหนึ่งถึงสิบ
หนึ่ง
เฮ้ยถ้าตอบถ้าตอบหนึ่งกูยกของกลับเลย <laughs> ยกของนี้กลับเลยอ๋อโทษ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 เออเออ
ใจเย็น เอาจริงๆผมจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาครับมันเป็นช่วงที่ผมได้ตกตะกอนในเรื่องของความคิดหรือเรื่องอะไรในหลายๆเรื่องนะ
เฮ้ยซีเรียสไม่ขำอันนี้ไม่ขำซีเรียสดิเออ คชาครับช่วงเวลาที่ผ่านมาสองปีตกตะกอนทางความคิดอะไรดีๆออกมาให้พวกเราได้ฟังบ้าง
มันเป็นสำหรับผมมันเป็นเชิงแบบย้อนกลับมาดูตัวเองมากกว่าครับว่าเอ้ยช่วงก่อนหน้านั้นเราเป็นยังไงผมก็ได้ดูตัวเองในหลายๆด้าน
อืม ตึ้ง ฉันไม่ต้องยอมฉันยอมฉันฉันเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มไปถึงปรัชญาแล้วเริ่มปรัชญา
ได้ดูตัวเองในหลายๆด้านแล้วมันผม
ชอบมีคนรู้ด้วยว่าเพลงวัดเจ้าแม่กวนอิมใช่เวลาที่ไปจะต้องได้ยินเพลงนี้
เธอก็ไปมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไปไหว้หน่อย
ได้ดูตัวเองมาหลายๆด้านแล้วผมรู้สึกว่าเออเมื่อก่อนน่ะมันจะมีความแบบกับแฟนๆผมจะมีความแบบ เอาซึ้งน่ะเอาง่ายๆอ่ะ
อืม
มันแบบนั้นแต่พอแบบพอมันเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าพอเราโตขึ้นด้วยครับมันก็เปลี่ยนความคิดไปผมรู้สึกว่าเออถ้าคิดถึงแล้วก็บอกคิดถึงแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสได้เจอแบบนี้บ่อยๆอีกทีเมื่อไหร่มันมันมันก็เปลี่ยนไปครับ
อืม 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 จะร้องนะจะร้องนะ เดี๋ยวไอ้ข้างบนไม่เท่าไหร่ข้างล่างต้องมีใครไปแล้วบางคน ฉันว่าต้องมีใครไปบ้างแล้ว แต่มันคือเรื่องจริงนะ
อันนี้คือเรื่องจริงที่ที่ที่ผมที่ผมคิดนะครับ
มัน คือจากสถานการณ์เองจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการที่เราไม่ได้คือสมัยก่อนพอเราพร้อมเมื่อไหร่เราก็นัดมาเจอกันได้เลยอ่ะแต่ว่าในช่วงสองปีมันโอ้โหมันอัดอั้นมันอะไรหลายอย่างแล้วก็ จริงๆมันตกตะกอนทางความคิดแบบนี้ผมว่า แฟนๆทุกคนก็เหมือนกันนะพอโตขึ้นแล้วมันมันรู้สึกได้ว่าอะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คชาบอกก็คือถ้าเรารู้สึกอะไร คิดถึงก็บอกคิดถึงไป
คิดถึงนะครับ
ถ้ารักก็คือต้องบอกเลยว่า
อะไรนะ
<laughs> ของดีไม่ได้มีบ่อยๆ
เออ
รอจังหวะต่อไป ไม่เพราะว่าเมื่อกี้มันออกจากความรู้สึกจริงๆไง นึกออกไหมไม่ได้แสดงนะห้าสี่สามสองคิดถึงไหม
เออ
<laughs> เออก็นั่นแหละนะฮะสุดท้ายแล้วมันทำให้เรารู้ว่า มีคนที่รักเราอยู่ใกล้ๆถ้าเราจะทำอะไรให้เขาได้ดีๆได้ก็รีบทำเลยถูกต้องไหมอืมนะฮะ
ครับผม